ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบ ความขัดแย้งระหว่างหยินหยาง พลังงานที่ร้อนระอุนั้นราวกับถูกประทับตราอยู่ในร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีผลอย่างมากต่อตราประทับของจักรพรรดิย่าเงินคราม รอยประทับของจักรพรรดิย่าเงินครามมีสีแดงเพลิงอยู่ชั้นหนึ่งแม้แต่ทวารก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย สีเข้มขึ้นเล็กน้อยราวกับถูกย่างและหดตัวลง แต่ความเหนียวของมันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งยังให้ความรู้สึกร้อนเผา ไม่เลวมีผลในการกลั่น ภายใต้การขัดเกลาด้วยพลังไฟอันร้อนแรงของภูเขาสุริยันสวรรค์ จักรพรรดิย่าเงินครามยังคงวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง สมแล้วที่เป็นดอกทานตะวันสวรรค์ กลิ่นอายที่แข็งแกร่งนั้นแม้แต่ตราประทับพยัคฆ์สิงโตทองของถังซานก็ยังได้รับผลกระทบ ราชสีห์พยัคฆ์ทองคำเป็นตัวตนที่บริสุทธิ์ที่สุด ภายใต้การขัดเกลาของเปลวเพลิงหยางของดอกสุริยันสวรรค์มันกลายเป็นบริสุทธิ์มากขึ้น หลังจากการแข่งขันจบลงเขาแนะนำให้แมวตัวใหญ่ไปที่นั่นเพื่อลอง แม้ว่าที่นั่นจะปฏิเสธเผ่าภูตผีอสูรตามธรรมชาติ แต่ด้วยระดับการบ่มเพาะของแมวตัวใหญ่ การยืนหยัดอยู่ได้สักพักก็ถือว่าเพียงพอแล้วอย่างมากก็แค่เวลาสั้นเท่านั้น เพลิงอย่างนั้นย่อมเป็นประโยชน์ต่อแมวตัวใหญ่ในการยกระดับสายเลือดของมันอย่างแน่นอน หลังจากครุ่นคิดถึงการเก็บเกี่ยวของตนเองแล้ว ถังซานก็เข้าสู่สภาวะหยุดนิ่งอย่างรวดเร็ว อีกสถานที่หนึ่งที่เขาไปหลังจากรุ่งสางก็คือภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งหยินทมินของจักรพรรดิหยินทมิน มีหยางก็มีหยิน มีหยางถึงแข็งมีหยินถึงอ่อนโยน หยินและหยางเข้ากันได้ดีและอ่อนโยนนี่เป็นวิธีแห่งศิลปะและศิลปะการต่อสู้ ถังซานจะไปสัมผัสความลึกลับของสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งสอง แม้ว่าเขาจะรู้สึกขนลุกที่ตีนเขาเทียนอย่างศักดิ์สิทธิ์ แต่เขาก็มีความเข้าใจมากมาย และได้ตัดสินจักรพรรดิเทียนอย่างแล้ว จากการแสดงของจักรพรรดิมรณะแห่งปฐพีในงานประมูลในวันนั้น จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิทั้งสองนี้น่าจะใกล้ชิดกันมาก หลังจากผ่านการขัดเกลาพลังหยางสูงสุด พอรุ่งสางแล้วค่อยไปสัมผัสถึงความอ่อนโยนของพลังหยินและพลังหยาง เพื่อดูว่าทั้งสองช่วยเสริมซึ่งกันและกัน จะเป็นประโยชน์ต่อเขามากขึ้นหรือไม่ ตอนเที่ยงถังซานมาถึงภูเขาเทพหยินศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเทียบกับสีแดงที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นหยางแล้ว สถานที่แห่งนี้ดูมืดมน ภูเขาหยินศักดิ์สิทธิ์ทั้งลูกเป็นสีดำสนิท ทำให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก ถังซานจ่ายเงินแล้วเดินเข้าสู่เขตภูเขาหยินศักดิ์สิทธิ์ เห็นได้ชัดว่ามีนักปีนเขามากกว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทานตะวันสวรรค์ แต่ทุกคนสวมเสื้อคลุมสีดำและห่อหุ้มตัวเองไว้อย่างสมบูรณ์ ท่ามกลางพลังหยินที่เย็นเยาะถังซานก้าวขึ้นสู่ขั้นแรก ทันใดนั้นพลังหยินและเย็นก็ไหลทะลักออกมาจากทุกทิศทาง และแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขาถังซานปลดปล่อยจักรพรรดิย่าเงินครามของตนออกมาอีกครั้ง พลังอย่างสูงสุดที่จักรพรรดิย่าเงินครามดูดซับไปเมื่อวานยังย่อยและดูดซึมได้ไม่เต็มที่ ในความเห็นของถังซานจักรพรรดิย่าเงินครามน่าจะสามารถต้านทานพลังหยินที่เย็นนี้ได้ แต่ในวินาทีถัดมาที่เขาปลดปล่อยจักรพรรดิย่าเงินครามถวันของจักรพรรดิย่าเงินครามก็เริ่มแข็งขึ้นในอากาศ พลังหยินที่พุ่งออกมาจากด้านบนและด้านล่างไหลทะลักเข้าไปในจักรพรรดิย่าเงินครามอย่างบ้าคลั่ง ไม่ดีแล้ว ถังซานก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่ลังเลก้าวลงบันไดไปต่อให้เหรียญท่าสิบเหรียญถูกใช้ไปเปล่าๆก็ไม่สนใจแล้ว แต่เขายังมาช้าไปก้าวหนึ่งได้ยินเพียงเสียงปังปังดังขึ้นทวารจักรพรรดิย่าเงินครามแตกเป็นเสียงเสียง แม้แต่ตราประทับจักรพรรดิย่าเงินครามในร่างของถังซานก็ยังมีสัญญาณของการแตกร้าว ราวกับจะสลายตัวความเจ็บปวดนั้นทำให้ถังซานกระอักเลือดออกมาหนึ่งคำหยินและหยางในร่างกายของเขาหลอมรวมกันไม่เพียงแต่ไม่หลอมรวมกันแต่กลับปะทะกันอย่างรวดเร็ว มันเกิดขึ้นได้ยังไง ถังซานตกใจแต่ก็ตอบสนองทันทีเขาใช้ทักษะเปลี่ยนเวลาในทันที ทำให้การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดรอบตัวตราประทับจักรพรรดิย่าเงินครามในร่างกายของเขาช้าลง จากนั้นเขาก็หันกลับและออกจากภูเขาหยินศักดิ์สิทธิ์อย่างรวดเร็ว พระราชวังหยินปฐพี หญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่หน้าพระราชวังและมองออกไปในระยะไกลชุดสีดำปกคลุมร่างกายของเธออย่างสมบูรณ์เผยให้เห็นเพียงดวงตาสีฟ้าเข้ม ทันใดนั้นเธอดูเหมือนจะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างดวงตาของเธอรีลงเล็กน้อยเผยให้เห็นร่องรอยของการดูถูก มีคนโง่กำลังฝันหวานอีกครั้งหากพลังหยางและหยินหลอมรวมกันได้ง่ายๆจักรวรรดิสุริยันจันทราคงไม่ใช่พวกเราทั้งสองอีกต่อไปแล้วพูดจบดวงตาของนางก็ฉายแววเจ็บปวด นางถอนหายใจยาวแล้วหันหลังเดินกลับไปยังพระราชวังที่มืดมิด ถังซานไม่สนใจว่าจะทำให้ผู้อื่นหวั่นไหวเพียงกำชับคนขับรถม้าแล้วหามุมที่ไม่มีใครอยู่แล้วรีบระดมนกยูงเปลี่ยนร่าง ใช้วิธีเคลื่อนย้ายมิติกลับไปยังโรงแรมพยัคฆ์ขาวให้เร็วที่สุด เขาไม่เคยคิดเลยว่าพลังที่เขากำลังเผชิญอยู่จะรุนแรงถึงเพียงนี้ เมื่อพลังหยินและหยางปะทะกันปฏิกิริยานี้มันจะเป็นเช่นนี้ นอกจากนี้ร่างกายของเขายังเกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องตั้งแต่ตราประทับของจักรพรรดิย่าเงินครามไปจนถึงเคล็ดเสวียนเทียน ล้วนได้รับผลกระทบจากการถูกพลังหยินและหยางปะทะจนต้องถอยร่นแม้แต่แกนกลางวิญญาณของเขาก็เริ่มไม่มั่นคง นี่มันเผด็จการเกินไป นี่เป็นเพียงพลังเพียงเล็กน้อยบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิสวรรค์ ด้วยทักษะเสวียนเทียนของเขาพลังที่สงบสุขของเขาไม่สามารถคืนดีกันได้และมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงสภาพนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยข้าจะทำยังไงดี ลูกผู้ชายแค่ตัดข้อมือและละทิ้งตราประทับของจักรพรรดิย่าเงินครามทันทีคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด และทิ้งตราประทับนี้และบางส่วนของพลังเสวียนเทียนที่ปนเปื้อนเพื่อแก้ปัญหานี้แต่หากทำเช่นนี้ พลังบำเพ็ญเพียรของถังซานก็จะลดลงไปเล็กน้อยและหากเขาเข้าร่วมการแข่งขันสุดยอดสารบรรพบุรุษในเร็วๆนี้เห็นได้ชัดว่าไม่พึงประสงค์ แล้วถ้าข้าไม่ยอมแพ้ล่ะ บังคับให้ดูดซับและละลายพวกมัน พลังที่ตรงกันข้ามทั้งสองนี้มันรุนแรงเกินไป พวกมันมีแต่ความขัดแย้งเท่านั้นพวกมันปะทะกันราวกับปลายเข็มที่ปะทะกับเหล็กมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะผ่อนคลายลง ถังซานพยายามใช้กาลเวลาเพื่อชะลอการสัมผัสของพวกมันแต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ พื้นที่ตัดไม่สามารถตัดการเชื่อมต่อระหว่างพวกมันได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่แม้แต่ความสามารถอันแข็งแกร่งอย่างกาลเวลาและห้วงมิติยังทำอะไรไม่ได้ เขาคิดไม่ออกจริงๆว่าตัวเองมีวิธีใดที่จะแก้ปัญหาระหว่างพวกมัน จักรพรรดิสุริยันสวรรค์และจักรพรรดิมรณะหยินปฐพีเป็นอะไรกัน ค่าสถานะของทั้งสองขัดแย้งกันถึงขั้นนี้ ถ้าเป็นเพื่อนกันไม่ใช่ว่าพวกเขาต้องเผชิญกับแรงกระแทกที่รุนแรงตลอดเวลาหรอกเหรอ นักรบตัดข้อมือ แต่ไหนแต่ไรแต่ก่อนถังซานไม่ใช่คนที่เด็ดขาดสองอันตรายต่างใช้อำนาจบางเบานับรวมกันพลังบำเพ็ญเพียรที่สูญเสียไปเล็กน้อยก็ไม่สนใจแล้ว ขณะที่เขากำลังจะละทิ้งจักรพรรดิย่าเงินครามทันใดนั้นเขาก็เห็นหนึ่งในแถวหน้าของสายเลือดทั้งหมดของเขา ตราประทับรูปน้ำวนสองสีขาวดำหมุนอย่างราบรื่นมันเป็นรอยประทับเพียงรอยเดียวที่ไม่ได้รับผลกระทบจากกลิ่นอายของหยางและหยิน เหมือนกับคนยืนดูที่จ้องมองอย่างเย็นชาซึ่งมันทำงานด้วยตัวเองใช่ และมันก็ บางทีกาลเวลาและพื้นที่ไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ของหยางและหยินแต่โชคสามารถ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ถังซานไม่ลังเลอีกต่อไปใช้จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ชักจูงออกและใช้เขตแดนสองขั้วมงคลของตนเอง แสงสีขาวสองสีแผ่กระจายออกมาจากร่างของเขาอย่างเงียบเชียบโดยมีร่างของเขาเป็นจุดศูนย์กลางเผยให้เห็นรัศมีสองฟุตใต้ร่างของเขา ทันใดนั้นโชคลาภบนร่างของถังซานก็เริ่มเปลี่ยนไปแม้ว่ากลิ่นอายหยางและหยินยังคงปะทะกันแต่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน หยินและหยางดูเหมือนจะเลื่อนออกไปในขณะที่การปะทะกันทั้งสองตัดกันและลากฝ่ายตรงข้ามไปรอบๆแม้ว่าการปะทะกันจะเกิดขึ้นทันทีแต่การหมุนทำให้เกิดแรงหมุนซึ่งทำให้การปะทะกันของกันและกันดูเหมือนจะไม่รุนแรงอีกต่อไป ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด หยินและหยาง ถังซานอดทนต่อการใช้พลังจิตอย่างหนักหน่วงรักษาเขตแดนสองขั้วมงคลต่อไปแม้ว่าสภาพของความโชคดีก่อนหน้านี้จะปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่กลิ่นอายของพลังหยางและหยินก็ปะทะกันและเกิดการสลับซับซ้อนขึ้นอีกครั้งการหมุนของพลังที่เพิ่มขึ้นทำให้พวกมันสลับกันไปมาบ่อยขึ้น สีหน้าของถังซานเปลี่ยนไปเล็กน้อยใบหน้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นยินดี รอยประทับของจักรพรรดิย่าเงินครามยิ่งมายิ่งมากแต่จำนวนครั้งที่ปราณหยางและหยินที่หมุนอยู่รอบๆยิ่งมายิ่งน้อย ชิ้นส่วนตราประทับของจักรพรรดิย่าเงินครามถูกดึงจนกลายเป็นผงกากบาททำให้กลิ่นอายของพลังหยางและหยินนี้มั่นคงมากขึ้น เหมือนกับกระแสน้ำวนในเขตแดนสองขั้วของมงคลเริ่มค่อยๆหมุนเป็นน้ำวนอย่างมั่นคงกลายเป็นตราประทับใหม่และไม่เหมือนใคร ลมปราณหยางและหยินที่เดิมทีเกิดความขัดแย้งขึ้นในร่างของถังซานถูกกระแสน้ำวนนี้ชักจูงและค่อยๆหลอมรวมเข้ากับพลังหยินและหยาง ในปริมาณที่ลึกลับก็เช่นเดียวกันสภาพภายในร่างกายของถังซานค่อยๆสงบลง เขตแดนสองขั้วนี้ดีจริงๆไม่เพียงแต่สามารถมีบทบาทในการต่อสู้เท่านั้นแต่ยังมีประโยชน์ดังกล่าวในการบ่มเพาะอีกด้วย เมื่อมีมันแล้วแทบจะไม่ต้องกลัวว่าธาตุไฟจะเข้าแทรกถังซานรู้สึกชื่นชมอย่างมาก แม้ว่าเขาจะยังไม่แน่ใจว่าตราประทับของจักรพรรดิย่าเงินครามจะสามารถบรรลุถึงระดับใดหลังจากหลอมรวมเข้ากับพลังหยินและหยาง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งนี้จะมีอำนาจมากขนาดนี้เขาเกรงว่ามันจะไม่อ่อนแอ พลังเฉพาะต้องรอให้ตัวเองฟื้นตัวเต็มที่ก่อนที่จะลอง หลังจากการเปิดเผยเมื่อครู่ไม่ว่าจะเป็นพลังวิญญาณหรือพลังจิตของตนเองล้วนถูกใช้ไปไม่น้อย ถังซานยืนยันสภาพร่างกายของตนเองว่าอยู่ในสภาพที่มั่นคงแล้วก็เริ่มฝึกสมาธิทันที ในตอนเย็นเขาตื่นขึ้นมาจากการทำสมาธิและสภาพของเขาก็ฟื้นตัว เขาเพ่งสมาธิมองภายในตราประทับของจักรพรรดิหยินอย่างย่าเงินครามยังคงหมุนขึ้นอยู่ไกลๆและดูเหมือนว่ามันกำลังดูดซับกลิ่นอายของธาตุหยินหยางในอากาศเพื่อรักษาตัวเองไม่มีวี่แววว่าจะอ่อนกำลังลงแม้แต่น้อย เมื่อสภาพร่างกายกลับมาเป็นปกติถังซานก็เตรียมจะลองดูว่าตราประทับใหม่นี้มีประโยชน์อย่างไร เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่ไม่จำเป็นเขาเปิดเขตแดนสองขั้วแห่งโชคลาภมาก่อน จากนั้นจึงถ่ายพลังจิตของเขาเพื่อกระตุ้นตราประทับของจักรพรรดิย่าเงินคราม การชักนำนี้ไม่สำคัญทันใดนั้นตราประทับของจักรพรรดิหยินอย่างย่าเงินครามก็ขยายใหญ่ขึ้น พลังหยินและหยางกระจายออกไปและขยายไปทั่วพื้นที่ การแข่งขันสุดยอดของศาลบรรพบุรุษเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดของศาลบรรพบุรุษ ไม่รู้ว่ามีผู้แข็งแกร่งมากมายที่ได้รับความสนใจจากเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเนื่องจากพวกเขาแสดงฝีมือของพวกเขาในการแข่งขันระดับหัวหน้า พวกเขาจะค่อยๆกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงหรือแม้แต่ผู้นำในตระกูล บนลานกว้างของลานบรรพบุรุษขนาดใหญ่เวทีการแข่งขันก็ถูกสร้างขึ้นแล้ว รอบจัตุรัสศาลบรรพบุรุษล้อมรอบด้วยพระราชวังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของจักรพรรดิ นี่คือพื้นที่หลักมีพระราชวังจักรพรรดิหกแห่งอยู่ใกล้ๆการแข่งขันทั้งหมดในการแข่งขันระดับสุดยอดศาลบรรพบุรุษ บางคนจะถูกตัดออกซึ่งหมายความว่าผู้เข้าแข่งขันจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวหากจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแต่ในรอบแรกหากพวกเขาได้พบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจะถูกคัดออก ผู้ถูกคัดออกมันทำได้เพียงตำหนิตัวเองสำหรับความโชคร้ายของเขาเองเท่านั้น วันนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันและสิ่งที่สำคัญที่สุดของวันนี้ไม่ใช่การแข่งขันแต่เป็นพิธีจับสลาก การจับสลากคู่ต่อสู้แบบไหนและตำแหน่งไหนล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการได้อันดับที่ดีในภายหลัง ในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันสุดยอดแห่งศาลบรรพบุรุษมีผู้แข็งแกร่งมากมายที่จับกลุ่มเดียวกันได้ และการแข่งขันที่รุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันสุดยอดของศาลบรรพบุรุษครั้งนี้ ยังเพิ่มระบบการแข่งขันสำหรับการแข่งขันคู่นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ดังนั้นตั๋วที่นั่งบนอัฒจันทร์รอบจัตุรัสศาลบรรพบุรุษจึงถูกขายหมดไปนานแล้ว จัตุรัสขนาดใหญ่สามารถรองรับผู้ชมงานศาลบรรพบุรุษได้มากกว่า ห้าแสน คนเพื่อชมการแข่งขัน สำหรับเรื่องระเบียบในศาลบรรพบุรุษนั้นไม่เคยเป็นปัญหาอะไรทั้งสิ้น มีแต่แรงกดดันจากเหล่าจักรพรรดิจนไม่มีใครกล้าที่จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งในศาลบรรพบุรุษ เช้าตรู่ผู้คนก็ทยอยกันเข้ามารอการแข่งขันบนอัฒจันทร์โดยรอบทางเหนือสุดเป็นที่นั่ง วี ไอ พี ซึ่งมีเพียงหัวหน้าเผ่าและขุนนางชั้นสูงอื่นเท่านั้นที่สามารถขึ้นไปได้ สำหรับเหล่าราชาพวกเขานั้นไม่ได้มาร่วมงานเลยหากพวกเขาต้องการดูการแข่งขันพวกเขาเพียงแค่ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์กวาดผ่านดู ในเวลานี้ผู้เข้าแข่งขันกำลังเข้าแถวจากทางเข้าของสำนักงานลงทะเบียนเพื่อจับสลากเริ่มจากมาก่อนได้ก่อนมาหลังได้ทีหลังค่อนข้างสบาย การแข่งขันส่วนบุคคลและการแข่งขันคู่จะดำเนินการแยกต่างหากคือวันแรกของการแข่งขันส่วนบุคคลและการแข่งขันคู่จะจัดขึ้นในวันถัดไป ดังนั้นการจับสลากจะจัดขึ้นในวันนี้เท่านั้นการแข่งขันแบบคู่ต้องรอจนถึงเวลาการแข่งขันอย่างเป็นทางการในวันถัดไป วันนี้ถังซานมาเร็วมากเขากับแมวใหญ่เทพดาบพยัคฆ์สิงโตมาจับสลากด้วยกัน โดยทั่วไปยิ่งคนสองคนจับสลากด้วยกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งยากที่จะจับกลุ่มเดียวกันได้ มีทั้งหมดสามร้อยคนแบ่งออกเป็นสิบหกกลุ่มแต่ละกลุ่มมีประมาณยี่สิบคนสุดท้ายแต่ละกลุ่มจะออกมาเพียงคนเดียว กล่าวคือผู้เข้าแข่งขันจะต้องกำจัดทุกคนในกลุ่มก่อนจึงจะสามารถออกจากกลุ่มนี้ได้ ดังนั้นสิ่งที่ถังซานและแมวใหญ่ไม่อยากเห็นมากที่สุดก็คือพวกเขาทั้งสองอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แน่นอนว่าสำหรับถังซานแล้วปัญหาไม่ได้ใหญ่อะไรเหตุผลก็ง่ายมากเขามีโชคของจิ้งจอกสวรรค์ที่เพิ่มพลังโชค เขตแดนสองขั้วมงคลยังมีความสามารถในการควบคุมโชค ถังซานกับแมวตัวใหญ่จับสลากเสร็จแล้วถังซานอยู่กลุ่มที่สามแมวตัวใหญ่อยู่กลุ่มที่หก ทั้งสองคนไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันจริงๆถ้าพวกเขาสามารถติดสิบหกอันดับแรกได้พวกเขายังต้องจับสลากอีกครั้งดังนั้นพวกเขาจึงไม่รีบร้อน หลังจากการจับสลากของเขาสิ้นสุดลงถังซานก็รออยู่ที่ทางเข้ารอเสี่ยวหมวยผู้งดงามให้มาถึง ตอนนี้เขาไม่สามารถติดต่อเสี่ยวหมวยได้โดยตรงดังนั้นเขาจึงต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อน ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้เขาจะมาจับสลากร่วมการแข่งขันได้อย่างไร รอไม่นานนักดวงตาถังซานเป็นประกาย เห็นเสี่ยวหมวยรูปงามในชุดกระโปรงยาวสีขาวเดินผ่านมา เธอมีรูปร่างที่สวยงามและรูปลักษณ์ของมนุษย์ดึงดูดความสนใจของผู้เข้าแข่งขันจำนวนมาก แต่สำหรับสายตาเหล่านี้เสี่ยวหมวยทำราวกับไม่ได้สังเกตเห็นและยังคงมีสีหน้าเย็นชาอยู่ตลอดเวลา ถังซานเดินตรงไปหาเสี่ยวหมวยและเสี่ยวหมวยก็เห็นเขาแล้ว ถังซานเดินมาตรงหน้านางแล้วกล่าวเสียงต่ำว่าสิ่งนี้ให้เจ้า พร้อมกันนั้นเขาก็ส่งอุปกรณ์สื่อสารขนาดเล็กที่เขาสร้างขึ้นให้เสี่ยวหมวย เมื่อฝ่ามือทั้งสองสัมผัสพลังแห่งโชคถูกถังซานถ่ายเทเข้าไปในร่างของเสี่ยวหมวยผู้งดงามอย่างเงียบเชียบ ใช้พลังจิตเพื่อกระตุ้นอุปกรณ์สื่อสารมันสามารถติดต่อข้าได้และจะสะดวกสำหรับเราที่จะติดต่อกันในภายหลัง หากมีอะไรบางอย่างสามารถโทรหาฉันได้ตลอดเวลาถังซานกล่าวเสียงเบา จากนั้นเขาก็เดินออกไปนี่ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการสนทนา เสี่ยวหมวยมองสิ่งของเล็กๆในมือตนเองจากรูปร่างภายนอกสามารถแขวนได้อยู่บนใบหู นางหันหน้าไปมองทิศทางที่ถังซานจากไปเจ้าหมอนี่คิดรอบคอบจริงๆได้ยินฉันไหมนางใส่อุปกรณ์สื่อสารขนาดเล็กและถ่ายเทพลังจิตลงไปแล้วถามเสียงเบา ได้ยินสิเสียงของถังซานดังขึ้นเจ้าอยู่กลุ่มไหนเสี่ยวหมวยเอ่ยถาม ถังซานกล่าวข้าคือกลุ่มที่สามส่วนแมวตัวใหญ่อยู่กลุ่มที่หก ตราบใดที่คุณไม่ได้อยู่ในทั้งสองกลุ่มก็โอเคไม่ควรถูกจัดให้อยู่กลุ่มเดียวกัน อืมเดี๋ยวจะบอกกลุ่มของฉันให้นะ ไม่นานการจับสลากของหมวยกงจือก็จบลงและโชคของจิ้งจอกสวรรค์ก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก เสี่ยวหมวยจับได้กลุ่มที่เก้าได้เลขสามร้อยหกสิบเก้านี่เป็นระบบการแข่งขันแบบตัวต่อตัวของพวกเขาสามคน ผู้เล่นในแต่ละกลุ่มมีหมายเลขของตัวเองยกตัวอย่างเช่นถังซานเป็นหมายเลขสามกลุ่มที่หก ดังนั้นคู่ต่อสู้ของเขาในวันนี้คือกลุ่มหมายเลขห้าของสามกลุ่มหลังจากจับสลากเสร็จสิ้นการแข่งขันก็เริ่มขึ้นทันที ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ